โอเคค่ะนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกแปด เวลาบ่ายสองยี่สิบสี่ เดี๋ยวเราจุดเริ่มต้นการเดินทาง ก็เราจะไปเขาวงพระจันทร์ แต่เดี๋ยว ก่อนหน้านี้ก็เติมน้ำมันเต็มถังแล้ว เดี๋ยวจะเรามา reset กันว่าดูระยะทางว่าการทางครั้งนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่ เราจะ reset แล้ว โอเค reset ศูนย์ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะใช้ระยะทางเท่าไหร่ในการเดินทางนี้ โอเค ก็ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่ง ก็คือขี่รถยาวๆเลย ตอนนี้ก็คืออยู่ปั๊ม แวะปั๊มสุดท้ายก่อนที่จะถึงทางเข้าวัดเขาวงพระจันทร์นะฮะ ก็เดี๋ยว แวะเติมน้ำมันก่อนเพราะว่า <laughs> น้ำมันเต็มถังวิ่งมาร้อยยี่สิบประมาณร้อยยี่สิบกว่ากิโลก็เกือบหมดถังเหมือนกันก็ รถนี่ก็คือ Scoopy i นะ ก็ถือว่าประหยัดพอควร เดี๋ยวพักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวเข้าวัด แล้วจะยังไง เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงกันฮะ โอเค แค่นี้ก่อน บาย โอเคครับ ในที่สุดถึงแล้ว อีกคนขึ้นไปแล้ว เดินไปแล้ว ตอนนี้เราถึงวัดเขาวงพระจันทร์นะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบน เห็นไหมไม่เห็นหรอก เอ่อ ไหว้พระพุทธโชคก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเป็นยังไง เดี๋ยวเรากำลังขึ้น คือพระพุทธโชคนะฮะ แล้วข้างบนนู่นคือยอดเขา เดี๋ยวค่อยว่ากันดึกๆว่าจะยังไงในที่สุดก็ขึ้นมาถึงนะครับ อ่าครับ จากจุดนี้หลังจากที่เลยขั้นที่ สองพันห้าร้อย นะฮะ ก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่า เส้นทางนี้มืดมาก เพราะว่าไฟไม่ได้สว่างเลยอะ ถ้าเกิดใครมาก็จะต้องมีไฟฉายติดตัวมาด้วยก็ดีอะ เพราะว่าทางมันมืดจริงๆ โอเค แล้วใครที่ขึ้นมา เห็นซุ้มนี้ ยังไม่ถึงนะครับ อย่าเพิ่งได้ใจ ยังต้องไปต่อกันอีก โอเค ล่ะ เราไปต่อ อ่าครับ และจากจุดป้าย สามพัน ขั้นขึ้นมา ตรงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับ เพราะว่า ทางชันมาก มีเขามีอะไร เยอะทางออกชัน ตอนขึ้นก็ต้องระวัง และใครที่ขึ้นมาถึงจุดพระพุทธรูปยืนนะครับ ก็ จะต้องระวังนะครับ เพราะว่า ทางชันมากๆ แต่ว่าความจริงมันชันตั้งแต่ จากข้างล่างละ ตั้งแต่ขั้น สามพัน ขึ้นมาจะเริ่มชันมากละ ก็ต้องระวังนะขึ้นมา ทางที่ดีก็พกไฟมาด้วยก็ดีอ่ะ ไม่อย่างนั้นมันจะมืดๆหน่อย หลังจากขึ้นจากพระยืนนะครับ ก็จุดนี้จะเป็นจุดพักสุดท้ายที่มี ศาลาใหญ่ แล้วก็ร้านค้าร้านสุดท้ายนะครับ ก็จะมีเครื่องดื่มมีอะไรให้ แล้วก็ ข้างบน คือทางขึ้นสุดท้ายที่จะขึ้นไปถึงยอด เขานะวัด ข้างบนนะครับ อ่า ไฟข้างบนเห็นไหมฮะ นั่นแหละ โอเค แต่จุดนี้ความจริงมันจะ มีทางขึ้นบันได แล้วก็ทางด้านนี้ จะเป็นทางเทรลนะ แต่ว่าช่วงนี้น่าจะอันตรายเขา ไม่เปิดไฟให้ ก็น่าจะต้อง ขึ้นทางบันไดปกตินะฮะนะครับ โอเค เดี๋ยว พักเหนื่อยสักแป๊บ เดี๋ยวขึ้นไป โอเค โอเค ในที่สุด เราก็ถึงแล้วนะครับ ข้างบนคือ ซุ้มประตูทางเข้าวัดของยอดเขาข้างบน ปีนี้ ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมง เกือบกับสาม เพราะ เราเริ่มขึ้นตอนประมาณห้าทุ่มครึ่ง มาถึงตอนนี้ก็ เอ่ ตีสองเกือบครึ่ง ห้าทุ่มครึ่งเที่ยงครึ่งตีหนึ่งครึ่ง สามชั่วโมง โอเค ถึงข้างบนแล้ว เดี๋ยวคงต้องพักก่อน แล้วก็มาดูบรรยากาศข้างบนกันนะครับเดี๋ยวตอนเช้า น่าจะอยู่ถึงเช้าเลย บรรยากาศข้างบนตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้บรรยากาศจาก บนยอดเขา โอเค ถึงแล้วนะครับ คือมาถึงสักที่ ถึงของแท้ โอเค อู้ บรรยากาศข้างบน ลมเย็นมากเลย โอเค ในที่สุดแล้วก็ถึงแล้ว นี่คือทางขึ้นผานางฟ้านะครับ เป็นบันไดหน้ายาวๆขึ้นไปข้างบนเลย เดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูกันอีกทีว่า ปีนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงเพราะว่าปีที่แล้ว หมอกหนามากมองไม่เห็นอะไรเลย โอเค อ่าครับตอนนี้ก็ได้เวลาลงแล้ว เช้า ก็ลง ลงกันดูทางลงตอนยามเช้า โอเคฮะ ลงแล้วคงไม่น่าจะได้ถ่ายแล้ว <laughs> โอเคเพราะว่าทางทางลงเหมือนว่ามันชันอันตรายก็ต้องระวังเหมือนกันนะตอนลง โอเคเดี๋ยวลง เดี๋ยวอาจจะต้องอาจจะไปเจอข้างล่างโอเคโดดลงก่อน
หิน นึกว่าเราวิ่งกับถุงซิ่ง ตั้งแต่นะ
ในที่สุด ก็ลงมาถึงข้างล่างสักที ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง อีกสิบห้านาที
ห้านาที
ก็แทบจะ หนึ่งส่วนสามของเวลาขาขึ้นขึ้นไปสามชั่วโมง ก็ <laughs> มันก็เหนื่อยนะ แต่ว่า มันก็คุ้มค่าที่ขึ้นไป เพราะว่านี่ก็อยู่รอดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า แล้วก็สำหรับคนที่ขึ้นไป จริงๆต้องเตรียมตัว ต้องเตรียมตัวให้พร้อมไฟฉาย ยิ่งถ้าเกิด ตอนนี้ก็เตรียมเสื้อคลุมอะไรไปด้วยเพราะว่า อากาศน่าจะเย็น เย็นแน่หนาว
เครื่องดื่ม
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยที่เตรียมควรเตรียม เครื่องดื่มเกลือแร่
เอาให้เขาดู ต้องให้ดูยี่ห้อ เดี๋ยวสปอนเซอร์
ก็คือ เอาจริงๆต้องต้องเตรียมเครื่องดื่มกันแร่ขวดเดียว อยู่
สีเนี้ย
เอาพูดเลย ตั้งแต่ ขวดเดียว ยันเช้าเอาพูดเลยอ่ะเนี่ย ขวดเดียวตั้งแต่เมื่อคืน ยังไม่หมดเลย
กิน
คือจิบ เดินขึ้นจิบพักพักก็จิบจิบแค่อึกสองอึกพอ จากนั้นก็ จริงมันไม่ล้า ร่างกายมันจะ รีบูตตลอดเวลา ก็ โอเค สำหรับ ขึ้นเขาครั้งนี้ก็น่าจะจบแค่นี้แหละเพราะว่า ไม่ไหวละเต็มตัวกลับกัน โอเคไม่ว่ายังไงก็ ต่อไป ไปไหนก็ค่อยว่ากันโอเคแค่นี้ see you yeah.